9amulet นะครับหรือนายพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาดูจอบ2นะครับจอบ2คลิปสุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งแรกวันนี้ที่เพื่อนๆต้องทำกันก่อนนะครับ คือ search ข้อมูลครับ โค้ดของหลวงพ่อไปจอบ2นะครับวัดกำแพงครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ของดังฝั่งธนนะครับ เพื่อนๆยังไม่มีนะครับ ลองดูลองศึกษากันได้นะฮะ search ข้อมูลนะฮะเราก็จะ มาได้โค้ดต่างๆของหลวงพ่อไปครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆในอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ที่ทำให้เรามีวันนี้ได้ <laughs> ครับมีไม่กี่โค้ดครับโค้ดของหลวงพ่อไป search ข้อมูลครับ และสังเกตกัน ในอินเทอร์เน็ตเลยครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีพระของหลวงพ่อไปนะครับ search ข้อมูลเลยครับ ดูพิมพ์ ดูธรรมชาติ หน้า หลังนะครับ ดูโค้ดศึกษาเพิ่มเติมครับวันนี้โค้ด หลวงพ่อไป และหลังจากคลิปนี้นะครับ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยครับ อยากให้เพื่อนๆลองทำดู search ข้อมูลนะครับ หลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงจอบ2นะครับ ดูรูปนะครับ รูปขึ้นมานะฮะ เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อครับ ดูเลยครับ ความเหมือนและความแตกต่างและธรรมชาติของพระ search ดูเลยครับนั่งไล่ดูเลยครับ ว่าเราเจออะไรบ้าง เชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูทั้ง3คลิปของผมแล้วเนี่ย จะค่อนข้างตกใจเลยนะครับว่า เอ๊ะ รูปที่เราดูรูปที่เราเห็น คลิปที่เราดูเนี่ย เอ๊ะ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าลองดูนะฮะ เป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ดูนะฮะ นั่งเทียบเลยครับ เทียบเลยครับ เป็นไงครับ เป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า นั่งได้ดูผมว่าจบ3คลิปนี้เพื่อนๆคงเข้าใจ ธรรมชาติเข้าใจถึงตำหนิพิมพ์สิ่งที่ควรจะมีในพระองค์นั้นๆนะครับ เพื่อนๆเช่าพระนะครับ หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับ ดูทุกอย่างดูทุกองค์ประกอบของพระนะฮะ เก๊เด๋อเก๊ไม่เนียนเก๊ไม่เหมือนนะครับ ดูทุกอย่างครับ ย้ำเลยนะครับ ดูทุกอย่างดูองค์ประกอบของพระดูเยอะๆฮะศึกษาก่อนและค่อยสะสมนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับจบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ อย่าลืมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเลยครับพิมพ์ไปเลยครับหลวงพ่อไปจอบ2ส่วนใครที่ยังดูไม่ครบทั้ง3คลิปนะครับ หรือยังไม่เข้าใจ ไปไล่ดูใหม่เลยครับ ไล่ดูใหม่ตำหนิพิมพ์ธรรมชาติ จุดตำแหน่งต่างๆ ของหลวงพ่อไปครับ ไล่ดูใหม่เลย แล้วไป search อินเทอร์เน็ตนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพง ขนาดเลื่อนผ่านเราก็จิ้มได้แล้วนะครับ ว่าองค์ไหนองค์ไหนองค์ไหนฮะ สำหรับจอบ2นะครับ สิ่งแรกคืออะไร สิ่งแรกดูเรื่องโค้ดครับหลวงพ่อไปมีโค้ดนะครับ เลข2ไทยนะครับ แล้วก็ไล่จิ้มเลยครับหลวงพ่อไปองค์ไหนเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ฮะอันนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะฮะ อยู่ในเลี่ยมยังไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลยครับ ตอนนี้ ฮะดูนะหลวงพ่อไปจอบ2นะครับไล่ดูไล่เชื่อว่าเพื่อนๆถ้าดูครบ3คลิปนะครับไล่ดูเร็วๆได้เลยนะ ไล่ดูไวๆได้เลยนะครับจอบ2ไล่ดูตำหนิต่างๆนะครับนี่ผมได้ท้าวเวสมาองค์หนึ่งนะฮะ ค่อนข้างครบอยู่ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำ คลิปให้ดูกันนะฮะท้าวเวสแต่ตอนนี้ขอศึกษาก่อนนะท้าวเวสฮะส่วนเรื่องโค้ดเนี่ยครับจะจบหรือไม่จบนะครับอยากให้เพื่อนๆดูองค์นี้นะฮะ เหรียญหลักร้อยครับมีโค้ดเหมือนกันนะครับ มีโค้ดนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่แม่นนะฮะ ดูจุดต่างๆดูธรรมชาติ ดูให้ครบถ้วนครับ สำหรับการเช่าพระแต่ละองค์นะฮะ ดูนะฮะ โค้ดนะครับไม่ใช่มันไม่มีนะมันมีนะโค้ด ถ้าเพื่อนๆยังไม่แม่นนะครับเหรียญหลักร้อยกับเหรียญหลายๆมือนะครับ มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะโค้ด ศึกษากันดีๆครับ แล้วก็ขอฝากนะครับหลวงพ่อไปล่ครับวัดกำแพง ของดีฝั่งธนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 9amulet นะแล้วก็ข้อมูลผิดพลาดประการใดครับขอกราบอภัย แฟนๆลูกศิษย์ของหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงไว้ด้วยนะที่นี้นะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับ 9amulet ศึกษาและสะสมศึกษาและสะสม ไปพร้อมๆกันครับ 9amulet นายพระเครื่องครับขอบคุณครับ